จั๊กจั่นอะไรจั๊กจั่น โอ้ย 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 จั๊กจั่น สวัสดีครับพี่นายคนหล่อเท่สวัสดีครับน้องชาย เอ็งมาดูพี่ทุกวันเลยนะนี่ เฮ้ย เอ็งเป็นคนดูที่น่ารักเลยนะเนี่ย สวัสดี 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 สวัสดีจ้า สวัสดีครับฟูก็อาคาไปลงแรงดีกว่า เอาไปทำคลิปมาแล้วรู้สึกติดใจ เอาอาคาไปกดแรงสักรอบสองรอบแล้ว เดี๋ยวไปทำเหรียญสี่ต่อดีกว่า เออ นะเอาอาคาไปเฉิดฉายในแรงหน่อย กูว่ามันเก่ง กูว่าตอนนี้มันอาจจะกลับมาแล้วนะเว้ยเอาจริงๆจากใจกูเลย สีเขียวอะว้าเจอสีเขียวอยู่นะ แต่ก็เจอสีฟ้าเหมือนกัน แล้วใครมาสรรหาเล่นเลจูวะเนี่ยไอ้เหี้ยสมเพชว่ะ ผมกำลังดีดด้วยโอเคน้อง เองกำลังดีด เองก็ดีดต่อไปงั้นน่ะ พี่จะได้แจ้งความจับเอง เชียเอาอ่ะเดี๋ยวทีมกูอย่างตึงอ่ะ ทีมกูอย่างตึงเลย ทีมมันก็ ผมว่าพี่นายเล่นตัวไหนก็เก่งไปหมดเลย ใช่หรอ เอ็งอวยพี่หรือเปล่าเนี่ยน้อง เอ็งพูดจริงๆหรอ เอ็งเอามาจากไหนเนี่ย เอ็งจำผิดคนหรือเปล่าโหไม่มีใครดึงธงเลยเหรอเฮ้ยนิกะกูขอโทษ กูไม่ได้เอาขอโทษมา sorry นิกะ sorry กูนึกว่าทีมเราไม่มีสายโล่นิกะ กูขอโทษได้ไหมล่ะงั้นน่ะ เอาลงออกทีลูฟี่ มันนำมาตะอยู่ดิ เอาไปแดกครับผม สายตรงแห่งความพักแห่งความทรงจำแล้วก็ตายจะมึงอะยูเซคาซังเปี้ยง ไม่น่ารอด ไอ้เหี้ยแชงด้วยไม่น่ารอดกูบอกเลย ผมพูดจากใจ อุ้ยใช่หรอ เอ็งอวยพี่โพด <laughs> ดูแชงเขียวดูกูตบเป็นลูกเลย แชงเขียวทำอะไรกูไม่ได้แน่ๆดึงให้เสร็จก่อนก็ได้น้องชาย รีบๆดึงให้เสร็จนะน้องชาย ดอกเดียวหายอ่ะ ดอกเดียวนิกะแบบกิ้งอ่ะ หัวทิ่มอ่ะ หัวทิ่มอะโซโลเองจำกับพี่เหรอโซโล เองก็จำล่มไว้เองก็จำล่มไว้เองไม่เห็นลูฟี่ทีมพี่เหรอโซโลเองห้าวเองอะไรอะ สายตรงไปก่อนเปี้ยงเข้าไป ถึงกับเสียตายเกิดทีเดียวเชียว อุ๊ย ดีครับพี่ชายดีครับผมพูดจากใจใช่เหรอเองพูดจากใจเลยเหรอ เฮ้ยพี่ว่ามันก็น่าจะเป็นความจริงนะงั้นอะ กูมาเล่นตัวอะไรก็เก่งจริงอะเนาะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอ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  กูขอนี่ไงติดบูทบวกกับมีอาหารกูบอกเลยใครก็ได้ตอนเนี้ย ใครก็ได้แล้วตอนเนี้ยเปี้ยง ใครก็ได้เปี้ยง อุ๊ยเอ้ยอ่ะอ้าว เมื่อกี้คนดูไม่เห็นใช่ไหม มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ ไอเด็กเหี้ยมันหลอยธงกูแน่มึงอะ ซ้ายตรงไปหนึ่งทีครับดอทได้คมๆแน่มึงอะ ยูเซคาซังไปก่อนโป้งเข้าไปถึงกับสาหัสแต่กูบอกให้ด้วย เกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตายตายเลยครับติดไฟตาย skill แบบแม่งแรงจริงๆนะอาคา นั่นแน่นั่นแน่ไอสัตว์นั่นแน่เล่นลิ้นกับกูแน่ฮึ หายครับ หาย รอ skill นะครับธงน้อยกว่าผมจะได้เปรียบนะเพราะผมใส่เหรียญสเน็กแมนมา มันจะย่น cooldown skill 2แบบเร็วอ่ะ เอาหน่อยถ้าเกิดใครลงมารังแกเดี๋ยวกูแบบยูเซคาซังใส่หน้ามันเอง เอากูจะไม่ละแชง โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ Oppo A74 5G ครับผม ยูเซคาซังไปเยี่ยงเข้าไป แชงงอมมันอะแชงงอมไหมงอมไหมแชง เอาไหมเอาหน่อยไหมแชงเอากับพี่หน่อยไหมน้องเอากับพี่หน่อยไหมน้อง แชงยังล่วงอะซ้ายตรงไปก่อนไม่โดนฮะ ชิบหายแล้วมันเป็นสีดอนหลบไม่ทันว่ะ โอ้โหโซโลเฮียตัวอย่างแรงเลยเอ้ยชิบหายละ มังกรย่างใช่ครับน้องมังกรย่างฮะโดนย่างสด แผลว่าคนดูเปิดมาตอนแรกเอ๊ะ มันยืนนิ่งแล้วป่ะเนี่ยทีมอ่ะ ไอ้ที่นี่ auto click หรือเปล่าเนี่ยเบอร์6ไอ้ที่นั่นเขา auto click หรือเปล่าไอ้เบอร์6อะ กูแพ้เพราะมันหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย กูก็ไม่ได้สังเกตด้วย ไอ้เบอร์6มึงมันก็ไม่ได้ auto click นี่หว่ามันก็ดึงธงแล้วก็ฆ่าด้วยโอเคกูเข้าใจผิดเองอะโอ้โหกูฆ่าไป5ตัวกูเล่นอาคากูฆ่าไป5ตัวกูยังแบกอะแต่ก็ยังแพ้อยู่เพราะอะไรคนดูก็ดูเอา แอม <coughs> กูว่าตัวกูเองก็พอตัวเอาจริงๆแล้วอะ อาคากูมันก็ต่อยได้แบบต่อยแรงอยู่อะไรอยู่อะคนดูเขาก็เห็นกันหมดอะ นี่ขนาดกูเล่นตัวนอก meta อย่างอาคาเนี่ย กูยังฆ่าไป5ตัว ไม่เป็นไรพี่นายสุดหล่อครับน้องชายเองนี่ไม่เข้าใจพี่ดีจริงๆเลยอะ มาจุ๊บเหม่งทีดิ เฮีย สีเขียวขอเจอเยอะๆหน่อยนั่นแหละครับสีเขียวแบบลืมลำบึมบัมซัมบี้โอ้โหชิบหายแล้วโซโล3ตัว กูยังเกลียดเลยโซโล แม่งจูเจอโซโล3ตัวยัดเค มันตีเอาดิสไอ้มันตีดิสโลออกโคตรไวอ่ะกูไม่ค่อยอยากเจอมันเท่าไหร่เลยเฮีย แล้วตัวแม่งก็อึดอึด <coughs> อาคากูก็ยัด ATK มาแค่500เองไอ้แค่500อ่ะไม่ถึง 70% ด้วย กูฆ่าได้กระบุญกระลางหัวกูแค่ไหนกันเนี่ย เฮีย ไปหนักทางเลือดแทนอาคากู ว้าย ว้าย เจอตึงด้วย ขอใส่เนี่ยกูขอเสิร์ฟก่อนแหละงั้นน่ะ สีเขียว3ตัวนะ สีเขียว3ตัวนะอย่างนี้นะ ไม่เอาไปตรงนู้นเหรอแล้วตรงนี้ใครดึงอ่ะ ฟี่ดึงไหมไม่ดึงอ่ะกูดึงเองใช่ไหม โอเครู้มือ เดี๋ยวรอไอ้เนี่ยมันบินมาก่อนนะ เดี๋ยวมันก็ต้องบินมาไอ้ไคโดอ่ะ บินหรือเปล่า เองจะบินหรือเปล่า บินไหม บินไหม บินมันจะสุดหล่อ สุดหล่อเขาไม่บินว่ะไม่บินนะไม่เป็นไรไม่บินเราก็บวก เอ้ย ไปยังเอาไปก่อน เฮียคนโทรมา ธงกูครับบิ๊กมัม อันนี้มันธงพี่ครับน้อง มันธงพี่ครับน้อง มันธงพี่ครับน้องน้องน้องมันธงพี่ครับน้องโอ้โหบิ๊กมัม บิ๊กมัมตรงกูโคตรแรง แม่อาคาไอโรเจอร์ไม่โดนนะเสียดาย นั่นแน่เห็นกู skill หมดเดินใส่ฮะแน่ไอเวนนี่มันไม่เคยคิดถึงสภาพตอนที่แบบกูมาเพื่อกระทากเบต้ามันออกอะวะไอเวน ชิบหายละไม่มี skill 2เมียโทรตามเหรอไม่ใช่เมียครับ เจ้านายเจ้านายเฮียเฮียเฮียเออเฮีย ปักกระหม่อม แล้วก็ปักดาบไปหนึ่งที ไม่โดนเลยเหรอ ไม่โดนเลยเหรอไม่โดนเลยเหรอฮะโรเจอร์ กูคิดถึงเมื่อวานเลยที่คนบอกว่าคิดรอกูแพ้โรเจอร์เนี่ย มันใช่เหรอน้องเองคิดถูกกันเหรอที่บอกคิดรอพี่แพ้โรเจอร์อะไรเงี้ย โป้งเข้าไปมันล้มอยู่ไอเวน มันเปลี่ยนสีได้เพื่อนหาไปให้มันเปลี่ยนสีได้เพื่อน ปักกระหม่อมเข้าไปหายไปดี13,000ล่วงโรเจอร์มาครับแล้วก็ปักดาบใส่โรเจอร์ไปก่อน ปั๊บแล้วก็เปลี่ยนร่างมาครับผมมา แล้วก็ดอทแล้วก็ ตายไหมโรเจอร์ เกือบล่วงนะครับโรเจอร์ ถึงกับแบบเลือดซิปอะเลือดซิปมีเลือดซิปมีหนองอะ โอเค ไอเราก็อึดซะด้วยสิทีนี้ก็วาวุ่นกันไปหมดเลยเนี่ย เราก็อึดซะด้วยเราก็อึดซะด้วยไปไหนโรเจอร์ ไปไหนโรเจอร์อันแน่ไอเวนเนี่ยมีเชิงมีหนาเนี่ยมึงอะ เอาแล้วทงกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งดิบิ๊กมัมรอพี่ก่อนน้อง อันนี้โอ้โหชิบหายโอเคยังกันธงได้อยู่นะ ถือว่าเฟี้ยว ตายซะบิ๊กบัมมึงอะ ตายซะบิ๊กบัมโอเค โดนดึงคืนบ้างไหมนี่เอ้ยธงบนโดนดึงคืนเราต้องการธงนั้นให้อยู่นะ ไม่อยู่ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วแพ้เงี้ย โอ้แพ้เลยควยเอ้ย เอาชนะนี่หว่าอ๋อข้างบนเพื่อนเราไปกัน ดีครับสุดหล่อดีครับ อะไรอะไคโดมังกรย่างอร่อยเลยครับใช่น้องอร่อยอร่อยจัดอร่อยแรงอร่อยแรง ถึงก็อร่อยแรงเลยเชีย ว้ายที่หนึ่งด้วย มันตึงจริงนะไหนอ่ะมันไม่ใช่เล่นด้วยนี่ เดี๋ยวไปจัดทีม จัดเอาตัวทำเหรียญไปทำเหรียญกันเดี๋ยวไม่ได้ทำ ใช่ครับผมจะเอาตัวไปทำเหรียญนะครับผมอ่ะ เอาสองตัวนี้แหละ กูไม่ทำละเหรียญบาร์แมนอะทำเหรียญ นี้ดีกว่า ทำเหรียญรอเดทกับ รอบนี้จริงจังไหมเปล่ามาทำตัวมาทำเหรียญเฉยๆแต่ต่อให้มาทำเหรียญก็ตึงเหมือนเดิมอ่ะแค่นั้นเนี่ย ก็แค่นั้นแหละ ต่อให้ทำเหรียญก็ตึงอ่ะ สร้างห้องป้าพี่ชาย น่าจะไม่สร้างอ่ะครับมาแล้วตัวที่ผมสะใจที่สุด ไม่ได้สร้างครับไม่ได้สร้างคนมันน้อยอ่ะสร้างไปทำไมสร้างไปใครจะเข้าคนดูกู6 คนไอ้เหี้ยสร้างห้องกว่าจะกดได้70 คนจะเอาอะไรมาสร้างวะ มันสร้างไม่ได้หรอก สร้างไปก็ไม่มีคนเล่นอ่ะพูดตรงๆเลยแหละ ผู้ติดตามกู1,800ยังวะ1,800หรือยังอ่ะเมื่อเช้าเข้าไปดูเมื่อเช้าเข้ามาดูมัน1,799อ่ะขาดคนเดียวมั้งไม่รู้1,800หรือยัง เล่นตัวไหนก็เก่งใช่ไหมพี่นายสุดหล่อใช่ครับน้องชาย sub ไอ้ถ้าเกิดว่าช่องผมคนติดตามถึง2,000 sub อะผมแจกดอง5,000เพชร ID หนึ่งนะ แล้วจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ ว้ายนี่กะ2แชงเขียว3ไอ้เหี้ยลืมบึมบัมซัมเบ้ รอเด็ดชอบว่ะธรรมดาครับคือมันอยู่ที่คนเล่นทั้งนั้นแหละพวกเนี้ย ใครมีญาติพี่น้องก็ไปหาตามมากด subscribe ช่องกูเด้อ จะได้แจกสักทีหนึ่งเฮียดองไว้จนมันเล็งจะแดกกันเนี่ย นี่ ว้าวบุ๊กทีมกู overboost 79ว้ายทีมมันมีกับไอ้เหี้ยปลากระพงนึ่งมะนาว เดี๋ยวกูจับแล่หมดอะ
บอกเจี๊ยบ มันเผาแล้ว
ไอปลากระพงตัวนี้ต้องเจอกูหน่อยแล้ววะ ขออนุญาตเครื่องไปทงบนนะครับ บนมีใครขึ้นบ้างวะ คิดรอไปเองไปทางนู้นได้ปะคิดรอ ขอตรงนี้คิดรอขอเฮ้ยอย่าหาว่าโอ้โห อะไรอ่ะตัวมึงก็วิ่งออกจะไวมึงจะมาแย่งกูอีกเนี่ย เจอนิกะไม่น่าไหวนะถ้าเกิดอยู่นอกธงอะไม่แน่ มึงก็มาดิวะ มึงก็มาดิวะ มันอยู่คนเล่นว้ายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอปลากระพงโดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็มึงจริงด้วย เอามึงจริงโอ๊ยชิบหายแล้วเคาน์เตอร์พลาด โดนแชงปาดว่ะ มาดอไปแล้วในปลากระพงไอปลากระพงจะตายไอปลากระพงจะตาย กลัวแม่งจริงด้วย กลัวแม่งจริง กลัวแม่งจริงเอ้ยแล้วทำไมมันถึงยืนอยู่วะมันล้มไปแล้วทำไมมันถึงยืนอยู่วะ อุ้ย มันยืนอยู่ได้ยังไงอ่ะมันต้องล้มสิเฮียโป มันไล่ฆ่ากู <laughs> มันเอาปลากระพงอะไรฆ่ากูเฮีย ไอ้เฮียนี่โปนะ แชงมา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 ไอ้เหี้ยแชงมาแชงมา ปลาแล้วกูติดบูทด้วยมาดิ กูดักฆ่า โป้งเข้าไป ไม่โดนได้อะไรกัน ไอ้เหี้ยปลากระพงไปดึงธงไอ้สัตว์ธงกูไอ้ปลากระพงเหี้ยนี่ ไปไหนครับน้องไปไหนครับน้อง เอ็งจะหนีพี่ไปไหนน้องชายปลากระพงนึ่งมะนาวโถ่เอ้ย ขึ้นมาปะล่ะขึ้นมาปะล่ะขึ้นมาพวกกูเยอะนะกูอยู่กันไปเอาไปไหนหมดอ่ะไอ้เหี้ยมันไปไหนหมดเธอทีมกูอ่ะ ว้าว ว้าวไอ้เหี้ย มาว่ะ มาว่ะ โอเคกูตาย มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านพี่ป้านะอาลูกหลานขโมยโทรศัพท์มากดติดตามใช่ครับน้องเองต้องทำอย่างนั้นแล้วถูกต้องละ พี่ว่าอย่างนั้นทำถึงจะถูกต้อง จับธงดิ ว้าไปต่อยนะกูว้ามาต่อยนะอุ้ย ฮะ ไม่ติดบูท ไม่ติดบูทต่อยแชงเขียว 28,000 มันคือเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ กูตาภาพกูจับกล้องไม่ทันนี่เอาไป12,000หาย <laughs> มันโดนฟรีทาโร่กูข่มเหงอะพวกมึงอะนะแล้วกูติดบูทด้วยรอบนี้กูติดบูทด้วยเมื่อกี้กูไม่ติดแต่รอบนี้กูติดนะ บิ๊กมัมตายนะบิ๊กมัมเอ็งตายได้น้องชาย กูตายแทนแล้วปะเนี่ยชิบหายละ โอเคยังรอดอยู่ กูยังรอดอยู่บิ๊กมัม มึงโดน มึงโดนบิ๊กมัมมึงโดนแน่ มึงโดนแน่บิ๊กมัมเฮ้ยกูไม่ติดไฟช็อตครับน้องโทษที กูต่อยนะ วาร์ปต่อยนะที่ดอทได้ดอทกลับเฮ้ยธงกูชิบหายละโอเคมี skill อยู่ไม่เป็นไร มึงจะไปไหนบิ๊กมัม <laughs> นี่ไงดึงธงไม่รู้เรื่องเล่นกับรุ่นใหญ่ มันดึงธงต่อหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยแชงโดนลูฟี่กูมาหมัดเดียว28,000แบบไม่ติดบูทอะ ล่วง เหี้ยตัวกูแรงหรือตัวมันบางไหม เดี๋ยวเปิดเหรียญเปิดซับไปดูดีกว่าคนดูยังไม่เผื่อคนดูแบบอยากเห็นเหรียญเห็นซับที่ผมใช้ ทำเป็นเล่นไงคุณอะแม่งบังอาจนะไอ้ที่นี่แม่งบังอาจ แม่งคิดว่าแม่งเป็นใครวะมันดึงธงให้กูเห็นนะกูไม่ค่อยชอบด้วย ซับที่ผมจัดนะครับนี่เลย แดงฟ้านะครับ6แท็กเนาะซับก็ประมาณเอ้ยทำไมซับกูน้อยจังเลยตัวไหนลืมใส่เหรียญเนี่ยอ๋อนี่ กูลืมใส่นี่ขนาดซับกูลืมใส่เหรียญนะ นี่ขนาดซับกูไม่ได้ใส่เหรียญนะคุณดู ไอ้เหี้ยเนี่ยซับกูมันประมาณ 149% 149% 6แท็ก เหรียญที่กูใส่ให้ลูฟี่ก็ นี่ครับ เลือด 3,000 โจมตี 1,330 กูต่อยตัวเดียวแบบไปเหี้ยสวรรคตอะประมาทดูถูกไหนตัวตึงมันมาอาจมาดูถูกกูได้ยังไงวะไอ้เหี้ย กูก็ไม่คิดหรอกเมื่อกี้ว่ากูต่อยมันตายอะ กูไม่มีความคิดเลยที่แบบจะต่อยแชงหมัดเดียวตายได้ยังไงกูก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย มันตายได้ยังไงวะ แรงจัดเลยอะ เมื่อกี้เลือดมันเต็มปะกูลืมดูอะ28,000ต่อยเลือดเต็ม28,000ก็ตายนะเอาจริงๆแล้วอะ แชงส่วนใหญ่มันก็เลือดประมาณ26,000 27,000แหละถ้าเกิดซับไม่ได้หนาแบบ160อะไรเงี้ยมันจะไม่ถึง28,000หรอก โอ้ย28,000ไอ้แค่หมัดเดียวร่วง มันก็โหดโพดบางทีอะนะคนดู ทำทรงตึงเล่นไม่รู้รุ่นเฮียแม่งไม่รู้รุ่นอะคือแบบแม่งคิดว่ากูเป็นตัวแบบตัวเก่าไง เป็นตัวแบบ legend แบบเก่าๆกำๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูถูกกูแน่ รอบนี้สีแดงลืมว่ะกูเอาฟี่โอ้โหกูเอาฟี่ทาโร่ไปดีกว่าสีแดง ฝั่งเขานะครับสีแดงอาจฝั่งเขามีตัวทั้งหมด8ตัวสีแดงไปแล้ว7ตัว <coughs> ตอนไหนที่ไม่ทำเหรียญสีมั่งไม่น่ามีนะ ประมาทเจไนท์ น้องครับพี่ว่าน้องก็เป็นคนดูที่ดีนะที่น่ารักคนหนึ่งนะ แต่น้องเรียกพี่เจพี่รู้สึกอยากจะเขกกระบาลน้องเหลือเกิน น่าจะทำเหรียญสีตลอดแหละแต่ถ้าเกิดเบื่อๆก็อาจจะโยกไปเล่นจริงจังบ้างไง เหรียญสีมันต้องเล่นตลอดอะไม่งั้นมันอันดับมันตกเอาแล้วนี่กะกูเป็นควยเลยไม่ดึงธงอะอ๋อ ตอนนี้แดงนักสู้อะแดงนักสู้ กูให้แม่งหมดอะ เดี๋ยวรอเล่นแถวสองดีกว่า รอเขา skill ไปให้หมดกันก่อนนะรอเขาจ่าย skill หมดก่อนแล้วกูค่อยเฉิด อย่างเฮียคาตาเนี่ยใกล้โดนกูละใกล้ละเฮียนี่ใกล้ละ ลุกขึ้นมาคาตาลุกขึ้นมาเร็วน้องกูจะได้ต่อยหน้ามึงถูกนี่ไงเล่าตอนหลบ โป้งเข้าไป13,000ถือว่าสาหัสสากัน เฮ้ย คนดูจบตอนนี้พี่ขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บนึงนะคนดูแป๊บเดียวแต่พี่มาเปิดไลฟ์ใหม่เผื่อเขามีธุระสำคัญอะไรเงี้ยเรา ไม่รู้เผื่อแบบรถเขายางแตกหรือเป็นอะไรสักอย่างอุ๊ย ไอ้เหี้ยโซโลแม่มึงอะโซโลโหยเหี้ยแดง แรงสัตว์เลย โอ้บู55เลยเหรอไอ้เหี้ยเหรียญก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ถือว่าสวยป่ะ เหรียญอีเวนต์ต้องเป็นไอ้นี่เว้ยตีชนะสี่แรงขึ้น หนึ่งธงมันเอ้ยอาคาว่ะเอ้ยเฮ้ยโซโลโซโลจะตายไอ้ที่นั่นรอเลยไอ้เอ้ยติดบูทด้วยกูไม่ลงแล้วงั้นอะ เอาดิเอาดิวิ่งมาหากูใครจะไปหาพวกมึงอย่างนั้นอะบิ๊กมัมไงมาหากูไม่ใช่ใครหรอก บิ๊กมัมนี่แหละ อุ้ย อาคาน่าจะมีโล่อยู่ ไม่น่าทำอะไรอาคาไม่ได้มั้ง ไปอย่างเข้าไป มึงใช้สถานะช็อตใส่คนอื่นเหรอฮะเจอช็อตกลับดิ เจอช็อตกลับมาร้องนี่เจอช็อตกลับเจอช็อตชิบกูก็โดนช็อตเหมือนกันชิบหายละ <laughs> อย่าโกรธน้องนะพี่นายสุดหล่อไม่เป็นไรครับน้องชายพี่ก็พูดแซวไปงั้นแหละ ลุมเกมมิ่งเอ้ยอย่าไปว่าเขาเกมเขาเล่น4-4ไอ้เหี้ยว่าเขาลุมไม่ได้หรอก <coughs> ทีมเราดึงธงอยู่อ่ะ คบได้เพื่อนแท้สุดยอดช่วยเหลือเพื่อนเวลาลำบากมันก็ต้องช่วยเหลือกันบางทีอ่ะ ตายนะโซโลตายนะโซโลตายได้นะตายนะ23,000ถึงกับหายนะโซโลเอาไปอีกบิ๊กมัมหัวดอได้ด้วยไอ้ที่นี่คมคมอยู่ไอ้ที่นี่คมอยู่ ไอ้ที่นี่คมอยู่สวยเพื่อนสวยสวยสวยช่วยกูก่อนเพื่อนช่วยกูก่อนอุ้ย แต่กูไม่ติดไฟช็อตไงโทษทีแล้วกันบิ๊กมัมน้อง เอากับพี่จริงๆหรอเองอะ แล้วกูติดบูท วิ่งเข้าใส่ข้างหลังแบบ อ้าวไม่โดนชิบหายแล้วดอทก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย คาตาไม่ติดบูทไอ้เหี้ยมันใส่เหรียญเหี้ยว่าตีแรงชิบหายเลยว่ะ อ๋อ กูว่าแล้วเหรียญเหี้ยอะไร มันตีกูโคตรแรงอะ ดอก3,000 4,000ไอ้เหี้ย ไอ้คนดู กูว่านะเดี๋ยว ปั๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยวาร์ปมารับวาร์ปมารับหมัดไอ้สัตว์ อย่างเหี้ยเลยจริง ว่ากูต้องชาร์จแบตด่วนแล้วคนดู อาจจะได้มา stream ใหม่ เคาน์เตอร์ เปี้ยงเข้าไปไม่ทันแพ้อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเกิดมาเป็นผู้พ่ายแพ้ว่ะกูอะ โอเคคนดูเดี๋ยวพี่มาขึ้น stream ใหม่นะ